ย่านความชู
สบายดีพี่น้องสบายดี FC เบิดทุกผู้สุคนเนาะ
แล้วได้เหยียบลิ้นกับพ่อย่านจังวะ
มื้อนี้ก็ มาพบพ้อกับสาวพรในบรรยากาศยามเที่ยงๆเนาะพี่น้องใกล้สิเที่ยงเนาะบ่เที่ยงซ้ำตอนนี้ก็สร้างก็มามุงหลังคาแล้วพี่น้องเอ้ย
หัวใจตกลงก็ตัดตุ่ม ทีแรก
สามหนุ่ม
สบายดี
สีทนได้คือเก่าพี่น้อง <laughs> บุญนางนบอยู่เทิงบุญ
หานตียังได้ดังยกโป้อยู่
เออ ใส่เป็นตาดำ
แดดก็แดด
แดดใส่แว่นแล้วก็เศร้าแดดแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วมือกล้องนี่ตี้เนาะ
ดีใจเด้พี่น้องเอ้ย
แดดอยู่ แดดอยู่บ่เศร้า <laughs>
ดีใจแฮง
บ่แพงดีใจแฮงพุ่นนะ
กว่าสิฮอด
สาวพรก็ดีใจคือกันพี่น้องเอ้ย
มื้ออื่นบ่แพงสิได้ไปเซ่เลยแหละ ดีใจแฮง
<laughs> มุงแล้วมุงแล้วเฮาก็เอาขึ้นแผ่นแรกเนาะ
ยากกับแผ่นแรก
แผ่นแรกแหกมัน
แล้วแผ่นต่อไปก็ง่ายแล้ว
แม่น
เห็ดย่างกับแนวนี้ขั้นตะบิดเลยอย่างยาก
แผ่นแรกแหกมัน
เดี๋ยวลืมแล้วก็ง่าย
ฮอดแต่ได้ย่างกาย
มาสามหนุ่มสีทนได้คือเก่าพี่น้องเอ้ย ทนแดดทนฝน
หลงมัว
สบาย
<laughs>
เมา
ดี
เพราะว่าเจ้าบ่อาบน้
คน
ผู้ยืนสังกะสี
ยืนอยู่ตารางบ่หันขึ้น
เพิ่นบ่หานขึ้นว่าซั่น
มันห่อนมันเน่านะมื้อนี้ คือฝนสิตก
เอาเนาะ เอาเป็นตากระป้อมสิออกแท้แนวนี้เนาะ แดดแดดแดดละครึ้มแดดละครึ้มนี่โอ้กระป้อมนี่มักแล้วนี่ เพิ่นดีใจแล้วเพิ่นเต้นอยู่เทิงพี่น้อง
กันได้ยังยิ่งเลย ไว้ว่าเดียว
ยังเจียวอีก
แล้วพรก็
ยิ่งยาก
ต้มเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
มาหาผู้ยาวผู้เฮ็ดให้
ต้มปลาเป็นที่เรียบร้อย
บ่ตรงนี้ซ้ายบ่ได้
แม่เอ้ยเฮาปิ้งปลาค้างไว้อยู่นะหั่นน่ะ
ใส่
เมื่อกี้นี่เฮาขึ้นไปพริกแล้ว
ใส่น้ำหนักหลายบ่ได้เบิ่ง
โอ้ยแต่น้ำหนักหลายบ่ได้เพราะว่ามันยื่นออก
บ่มันคือ
ปิ้งแนวใด
เราซักหัวลง เอา
เสื้อผมโลดครับผมเฮ็ดมาหลายแล้วบ่เคยตกหลังคา
15 เซน
<laughs>
แต่ก็ยิงไปเรื่อยๆเมื่อแล้วทั้งข้างนี่ค่อยขึ้นบันไดยิงก็ได้มันบ่หาน
วัดเอา15เซน
ใส่ถือ
ยิง
โอ้ยมันคืออ่อนแท้น่ะ
โอ้อ่อน
อ่อนได้บ่แพง
บ่งเลย ผู้ปลายผู้
เอากันไดนะกันไดสูงหั่นนะ
บ่คันยิงบ่ได้น่ะก็น่ะมุ่งย้ายไปซะก่อนไปแล้วจะมาหลอก
เอาระดับเซียนอะไรยิงเนาะ
แต่บ่ก็ได้
เอาคันไดสูงหั่นนะ
15 เซน ปลายสุดเนี่ยเกี่ยวกันมา15 เซนเนาะ พุทธทูนร่อนแรก
ตอนแรกถูก
เออ
เออ
เคยเฒ่าแฮ่งน้ำหนักบ่ปานใดบ่แพงกันตี้แฮ่งน้ำหนักหลาย
จงมาง่อยบันไดยิ่งนะคันยิ่ง
เออ ง่อยบันไดนะ เสียวนำเด้
เล็กอ่อนๆมันลงแล้วมันลุก
15เนาะ
อืมมันเล็กอ่อนเล็กบาง
มันลงมามันเสียนะ มีเวลามัน เดี๋ยวมันมีนะจากยิ่งก็ยิ่งตัวง่าย
เพิ่นแขนยาว
ถึกอยู่บ่นี่ หึ
จักแล้วเว้ย
15 เซน
<laughs>
ถึกกันได้15เซนแต่ว่ามันถึกเล็กอยู่บ่
ยิงรถ ยิง
ถึกเล็กถึก
เดี๋ยวแกงหา คันชอด ว่าอย่าให้มันแกงแล้วจี้มันชอดจังเวียงหา
มันถ่วงน้ำหนักบ่ได้เต็มที่
มันเน้นบ่ได้เนาะ
เอาไปแขนสั่น
ถึกแล้วบ่
ถึกแล้ว
เว่งของมันในนิดนึง
ผมลง
เว้ยนี่แหละนี่
เว่งหัวมัน
นี่
เออ
มันน้ำหนักมัน
แนวใดเบิ่งมึงอย่ามึงอย่า
<laughs> มึงอย่า
หน้า
มึงอย่ามึงอย่า
ลงอีกนิดนึง จืด อีก โอเค
เรียบร้อยพี่น้อง ทุบมึงอย่าจับต้องข่อยเสียว
เรียบร้อยว่าซั่น
ได้หนวดเดียวเรียบร้อยเลย
โอ้เสียขาดนี่กับหัวทิ่มหมดแล้วเจ้า3
ด่วน
เมตรอะไร กลาง
ใกล้เข้ามาแล้วพี่น้อง ก่อนอื่นก็
3 เมตร
ขอขอบบุญขอบคุณเนาะ
4 หรือ3 เมตร 3
ผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุขุสุคนเนาะบ่จะเป็นคุณแม่แล้วก็
มันเลยแล้ว 3 เมตร 5นะ มันอยู่กลางเล็กได้
พี่ละไม้เนาะ
สี่
คุณแม่ทางสิงคโปร์แล้วก็คุณแม่ทาง
ยิ่งกว่า
สวีเดนเนาะ แล้วก็ พี่ละไม้อยู่เยอรมันเนาะ
3 เมตร 4 อีก
แล้วก็ พี่พัดแล้วก็พี่อำพรแล้วก็พี่ ออนอุมาเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณ เบิดสุขุสุคนบ่ว่าจะเป็นอ้ายอยู่ทาง USA แล้วก็
สวยงามตาม
อ้ายอยู่อิสราเอลเนาะแล้วก็ คุณป้า อยู่ทาง USA คือกันเนาะ ก็ขอให้อยู่ดีมีแรงเบิดสุขุสุคน ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อใกล้เข้ามาเลย พี่น้องเอ้ยเจ้าเข้ามาเบิด
ดาว
ทุกที่เนาะ หลังจากมุงแล้วนี่ก็สร้างเพิ่นก็คือสิมาก่อ ถ้าก่อแล้วแล้วก็สบายใจขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งเนาะ สะพรก็ดีใจหลายเนาะป้าลุงผู้ซอยสะพรมาเพิ่นก็คือสิดีใจเนาะ ก็สม ป้าสมลุงอยากซอยสมคุณแม่สม คุณพี่ทั้งหลายเนาะเพิ่นอยากซอย ขอบคุณที่บ่ปะบ่ถิ้มสะพรเด้อ พรดีใจ มื้อนี้ก็สะพรก็เว้าบ่ค่อยอยากเป็นปานใดพี่น้องเอ้ย จักมันเป็นแนวใด
ดึงเงินขึ้นมา
ถ้าลุ้นถ้าชมเนาะพี่น้องบัดแล้วพู้นแหละสะพรสิขึ้นไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินท่าเพิ่นก่อนเนาะ ถ้าลุ้นถ้าชมว่า มื้อนี้เพิ่นสิแล้วบ่เนาะเพิ่นมุง
น้ำแข็ง
อ้าวพี่น้องหลังจากสะพรเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วเนาะ ก็ไปซื้อน้ำมาให้ช่างซื้อเอ็มร้อยกับน้ำ ตอนนี้ก็
เอามันคือลื่น
ได้ครึ่งหนึ่งแล้วพี่น้อง
เปิดว่ากันเบิ่งกี่ขอบ
ได้มาครึ่งหนึ่งเลย
ไหน
สุดยอดมาก
ทำนั่นแหละพ่อ
เคยเถ่าก็บ่แพงพี่น้อง
มันบ่โป่งลงมายาก
อยู่เทิงหลังคา
โกงไปใช้เดี๋ยวนี้
แดดพัดแดดพัดแดดทมเถ่าพี่น้องเอ้ย
เอาบริโกงนี่เกงแน่นั่น
กราบสบายดีพี่น้อง
เจ้าลื่นแนวนี้
นะมันอยู่แน่นั่นแหละ
อันนี้ก็ดีใจแห้งเนาะพี่น้องเนาะ
ดีใจแล้วมันบ่แดดดิ
ที่แล้ว หิวข้าวแห้งตอนนี้อยากเฝ้าให้มันแล้วก็เลยบ่ทันลงกินข้าว
<laughs> วันนี้ยุบเขาเพิ่น
ฐาน เดี๋ยวทางงบครอบข่าว
ตะพอนเห็ดอยู่เห็ดกินแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละพี่น้องเอ้ยลงไปก็กินได้เลย แล้วแล้ว
บ่แม่นของปลอมทุกอย่างมัน
ได้มา
มาได้เครื่องทางแล้วกัน
ครึ่งหนึ่งแล้วพี่น้อง
มักเจ้าเดสาวบึงเซ่เอ่ย
อ้าวฮอดยาว
ห้องเพลงใจอยู่เทิงพี่น้องเอ้ยบ่ได้ฮ้อนได้หยังอีก
ของ
วิลกูด
ยกโป้ปิดเทิงได้ไปยกลง
เบื่อ สั่นเทพยิง
ยังอีกครึ่งหนึ่งยังอีกครึ่งหนึ่ง
บ่คนลงบ่คนลง ปล่อยมัน
แดดพอแดดทมเถ่าพี่น้องเอ้ย ครึ้มแน่แดดแน่หักฮ้อนเอ้า
อีกบ่นานบ่าวแพงคงได้ไปห้องหมอ
<laughs>
ไข่แตก
บ่ถือเล็ก
มักเจ้าเดสาวบึงเซ่เอ่ย
โอ้ยลายตาพี่น้องเอ้ย
ได้นอกจากคน
ลงมาแล้วพี่น้อง ลงมาหากินน้ำ
ขึ้นไม้กัน
คอแห้งแล้วตอนนี้
พวกไม้
โอ้ยพี่ลึกกว่าห่อนพี่น้องเอ้ย
หาตัวนี้หาตัว
ตอนแรกก็สิขึ้นต่อนะพี่น้องคงสิแล้วในมื้อนี้มุงหลังคา หลังจากแล้วบ่แพงก็สิไปงานกินดองหลังจากแล้วงานกินดองบ่แพงก็สิไปเซ
ไปยังเซบัด
ไปพี่น้อง
ไปทิ้งเที่ยงมาได้ <laughs> ไปเซ <laughs> พ่อแล้วมาไปเซ
ไปแช่ได้ติ
ไปเซ
ไปแช่เมาในงานดองนี่แล้ว
บ่แพงก็สิไป เล่นไปเบิ่งความสวยงามเนาะพี่น้องเนาะ ไปเที่ยวไปเบิ่งนี่แหละในชีวิต
อ้าว
ครั้งหนึ่งก็ต้องได้ไปเนาะพี่น้องเนาะ
ไปกับไผบ่แพง
ไปกับเคยเฒ่านี่แหละพี่น้อง
อืม
เคยเฒ่าสาวแพง ฮ้อนแดดพี่น้อง
บ่มีค้อนทับได้จ้า
มื้ออื่นบ่ไปเซ มื้อว่าแล้วงานดองอีกจัก2-3วัน
ยังบ่ฮู้ เดี๋ยวเบิ่งก่อน
มีแต่งานดองเนาะติด
ตกมาเดือน
ก็ให้ไปตั้งแต่มื้อนี้พี่น้อง ให้บ่าวแพงไปซอยแต่ว่าบ่าวแพงก็ แย่งเวลามา ขอแน่ว่าจักมื้อหนึ่ง อยากมาเฮ็ดให้มันแล้ว ตอนแรกจังสิไปซอยเบิดคืนสอดแจ้ง ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซอยพี่น้องเพราะว่างานเป็นงานของหลาน ของพี่น้องเจ้าของ
เชยบ่ เชยทอดแจ้บ่
มื้อแลงก็คือสิแล้วเนาะบ่แพงเนาะ
แม่นพี่น้องมื้อแลงคงแล้ว
แล้วก็สั่งปูนแล้วก็สิได้มาเฮ็ดต่ออีกเนาะ สั่งปูนเพิ่นก็สิได้มาต่อ
เอามาเอามากระปุกมึงพอดีงาม อยากได้เด้อยู่หน้าเพียงหน้า มา
เฮ็ดเพียง
อยากได้เด้อยู่บ้านนั่นนี่
<laughs>
สบายดีป่าลุง มันยังอยู่นี่นะ
เจ้าเด้
น้ำโคก
เพิ่นพอดีเป็นตาแพงเนาะตาออกอยู่
เออ พอดีอนามัยง่าย
<laughs> เออ
ใหญ่หลายเผื่ออนามัยแล้ว
อู้ยาก ยากขี้ฝุ่นขาวร้าย
อืม
เออ
พอดีอนามัยง่ายสบายสบายเนาะ
พอดีงามเอาต่อ
แบบปิกนิกเลย
<laughs>
ห้องนอนห้องหับแขก
เดี๋ยวต่อเพื่อนครัวออกมา
เออ
ยัง
ครับแขกไม่แต่ห่มไม้
ต่อเฮือนครัวก็จักยามใดดอก หาเงินบ่ได้ก็คือบ่ได้ต่อ
แล้วเฮือนใหญ่เดี๋ยวเฮือนครัวมันต้องทยอยมาแหละ
เออ โอ้ยสาธุแหล้วเนาะ
สมพรปาก ทางนี้กะก็ออกเมี้ยนรถบัดนี้
สิเฮ็ดจั่งใด
<laughs> รถยังเด้เนาะ
แล้วบัดสิหายให้อีก ได้อีก
ได้เฮือนใหญ่นี่ก็ โอ้ย ก็ดีใจหลายเลย พอได้หลบฟ้าหลบฝน
เฮือนใหญ่แน่ในติ
บ่ได้คิดจักดี <laughs> คิดว่าเสาซื้อมาก็ยังซื้อมาถิ่มอยู่เด้อว่ะ
เฮ็ดอะไรจังสิได้ขึ้นว่าติ ไปแล้วก็ยังได้เด้
สิได้มีบ่อนหลบฝน แต่เก่าฝนตกมาแล้วสาดเขาเบิด
ได้ปบ
เปียก
ปบหอบว่าติ
เปียกเบิด บ่อนอยู่บ่อนนอนก็ได้ บ่อนนอนเปียก มันบ่คือแนวอื่นเปียกเด้เนาะ เผื่อมันสิแห้ง ตกก็ตกอยู่คุมื้อ บัดนี้ยามฝนน่ะ ซุ่มและนอนซุ่มๆ มาแล้ว
นอนบ่เป็นหลับเป็นตื่น
นอนก็บ่เป็นหลับเป็นตื่น ลุกขึ้นมานั่งย้านและย้านเฮือนพาลงก็ปานนั้น
แบ้เถิกบ่
เออ แบ้เถิกหาสิผูกคอ
พี่น้อง ถ้าลุ้นถ้าชมตอนแลงเนาะ ต่อตอนแลงเลยเนาะพี่น้อง ขึ้นหลังจากเพิ่นกินข้าวกินน้ำก็จะได้ขึ้นต่อตอนนั้นเลย ถ้าลุ้นถ้าชมเนาะพี่น้อง ถ้าเบิ่งตอนเสร็จสมบูรณ์เนาะ อ้าวพี่น้อง หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วเนาะ คลิปกินข้าวอยู่คลิปบ่าวแพงเนาะ
โอ้ย จันลุกสิ
หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็มาต่อพี่น้อง ต่ออีกรอบ
นั่นๆๆ บล็อกสองอันเต้นขึ้นน้ำ
เพิ่นขึ้นสูงนำเขาบ่ได้ เขาให้เพิ่นป้อนสังกะสีบาดนี้ ขึ้นสูงนำเขาเจ้าบ่ได้
เห็นบ่
แตกแล้วบ่จัก
ช่อง ลอดช่อง จับเด้อ นี่จับแน่ เอาสิลอดช่อง
จับน่ะมันดีแล้ว มือนั่น เบิ่งแน่นะ
โอ้ย จะแปลงเอา
แน่เบิ่ง
เอาใหม่มาให้แน่
ซอดบ่จักนะ
ไม่เหลืออยู่ล่าง
บ่ซอดดอก
บ่ขึ้นมา
ปุ้มซื่อๆ เนาะ
นี่ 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 นี่
ตั้งไว้หั่นแล้วลูก ตั้งไว้หั่นแล้ว ผู้เอาน้ำมาเสิร์ฟ เอามาน้ำมาส่ง เอาน้ำมาเสิร์ฟ
ลงลอดช่อง ไปนอนลงลอดช่อง
เออ ตั้งหั่นแหละ
เดี๋ยวเขาจะจับ
แก้ว
<laughs> ก็โคมก่อนบอก
สังกะสีผัดนอกประเทศสามคนบ่ฮอดสี่ แดดแท้จะบ่เห็นหุ่ง
แดดแห้งพี่น้องเอ้ย โอ้ย
แม่นหยัง
ใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว ดีใจเด้
มาก่อนนะทางหน้านี่สิเอาได้
ดีใจที่ได้ขึ้นอยู่เนาะ อ้าวพี่น้อง แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ยังอยู่ทางนี้ประมาณสองแผ่นสามแผ่น <laughs> ยกมือใส่แบบโอเคเพิ่นว่า โอเค แปลว่าตกลงบ่ เป็นหยังลี่ล่ะบัดนี้ <laughs> ไปเอามาให้แล้วเติมพลังนะ
ใกล้แล้วพี่น้อง เหลือแผ่นเดียวบาดนี้
เหลือแผ่นเดียวเพิ่นนะ เหลือสองแผ่นสามแผ่น เออ <laughs> สามแผ่นบ่ทันเริ่ม ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้แล้วเนาะ ผิดพลาดทางเทคนิคหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย แทกผิด <laughs> ทางหน้าแทกผิด
ดีงาม งาม
เป็นจั่งใดเนาะ งามอยู่บ่เนาะ
เป็นออกไปอีก 50 เซนนะ แฮงงาม อันนี้แหละ
อ้าว ตัวนี้มันคือบ่อยากแจบ
ตัวใด
ตัวทางลุ่มนี่นะ บ่ ทางลุ่มนะ ฮะ เออ บ่ทันยิงเนาะ
มันแล้วเฮาจังบ่ให้มันยาว มันสิบ่แจบ จังให้มันไปหน้านะ ย่านมันบ่แจบ ข้อยคิดเผื่อไว้แล้วเด้
ผู้ตรวจตารอบ ผู้ตรวจตาข้างล่างพี่น้อง เฮ็ดแล้วได้เพิ่นก็บ่คักบัดนี้ สะพรก็เป็นผู้มาเสิร์ฟน้ำก็ขึ้นอยู่ในเทิงนี่เลย ป้าดโตขึ้นเฮือนไวๆบ่นะ <laughs> หัวขวัญว่าเนาะ แยนหัวขวัญอ้ายอยู่ โอ้ย จะแม่นจาจาสกมกคัก สะบัดสกมกแท้น่ะบ่ เฮ้ย มุมมุมเมา
มุมเมาเพราะว่าหนูไม่ได้อาบน้ำ หนูอาบแต่ฝุ่น
<laughs> หนูอาบแต่ฝุ่น หนูบ่อาบน้ำ
ไปทางใดอีกแล้ว
เอา เอา เอาแต่สิไปบัดนี้ เอา เอา
<laughs>
ส่งของ
สบายดีป้าลุง โอ้ย
เอาเต้นงามๆ งาม
ๆ อ่ะ เต้น เต้น เต้นแล้ว แล้ว เพิ่นดีใจเพิ่นสิแล้ว
ไม่สนผมเลย
จะสนทำไมวะ คนกำลังทำงาน
อย่าตัดผมนะ คุณไม่รักผมเหรอ
เอาใหม่ เอาใหม่ เอามา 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 เอามา
เอา ตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ก่อนอื่นก็สาวพรก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีเบิดสู่ผู้สู่คน ที่ซ่อยเหลือสาวพรเข้ามาตลอดเนาะ บ่ว่าจะเป็น FC ที่คอยสนับสนุน คอยติดตามช่องให้ แล้วก็คอยให้กำลังใจ กดไลค์กดแชร์เนาะ และสาวพรก็ขอขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีที่ซ่อยเหลือสาวพรเข้ามาเนาะ ก็แล้วเสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง สาวพรจั่งสิสรุปให้ฟังว่ามีผู้ใดแหน่ แล้วก็ที่สาวพรเว้ามื้อนั้นก็คือสิยังบ่เบิดคู่คนปานใดดอกเนาะ แต่ว่าสาวพรจำบ่ได้เนาะ ต้องมาทบทวนอีกทีหนึ่งเนาะ กะค่อนข้างกะอยากเบิดคู่คนพู้นแหละเนาะ แต่ว่าอาจจะมี แต่ว่าสาวพรเนาะบ่ฮู้เนาะ เพราะว่าเงินมันก็มาหลายทาง ทั้งสาวแพงแหน่ ทั้งบ่าวแพงแหน่ ทั้งสาวพรเองแหน่เนาะ กะจำบ่ค่อยสิได้ปานใด กะขอโทษขออภัยเด้อที่สาวพรไล่บ่เบิดคู่คนเนาะ บางเทื่อมันกะจำบ่ได้เนาะ บางเวลาเข้าคลิปแล้วบางทีมันกะตื้นตันใจเนาะ แล้วกะสาวพรกะคิดหยังบ่ออก พี่น้องก็ขอโทษขออภัย ตอนนี้เขยเฒ่ากำลังสิลงเนาะ สาวพรก็คือสิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้เนาะ เก็บภาพรวม มาฮอดนี้ก็เวลาก็จันจ่อหมอเข้ามา ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้สาวพรแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณ FC เบิดสุขุสุคนเนาะ บ่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ใจดี ขอให้สุขภาพแข็งแรงเบิดสุขุสุคน สบายดีพี่น้อง